สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับมุมที่จุดศูนย์กลางและมุมในส่วนโค้งของวงกลมค่ะ ผ่านการทำกิจกรรมเช่นเคยนะคะ ถ้าใครพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันได้เลยนะคะสำหรับเรื่องมุมที่จุดศูนย์กลางและมุมในส่วนโค้งของวงกลมค่ะ มุมที่จุดศูนย์กลางและมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะคะ จะมีลักษณะดังภาพต่อไปนี้ค่ะสำหรับวงกลม O นะคะ มุม เอ โอ ซี และมุม เอ บี ซี นะคะ ต่างก็รองรับด้วยส่วนโค้ง เอ ซี ค่ะ เส้นนี้นะคะ ส่วนโค้งเดียวกันเลยนะคะ กับวงกลม D ค่ะ มุมกลับ อี ดี จี นะคะ และมุม อี เอฟ จี ค่ะ ต่างก็รองรับด้วยส่วนโค้งใหญ่ อี จี นะคะ เส้นสีชมพูนะคะ ก็คือส่วนโค้งนี้นะคะเรามาทำกิจกรรมสำรวจมุมที่จุดศูนย์กลางและมุมในส่วนโค้งของวงกลมกันค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้นะคะ กระดาษรูปวงกลมขนาดแตกต่างกันที่กำหนดตำแหน่งของจุดศูนย์กลางมาให้คนละสามแผ่น และกรรไกรค่ะสำหรับขั้นตอนของการทำกิจกรรมนะคะ ขั้นที่หนึ่ง ให้นักเรียนแต่ละคนตัดกระดาษรูปวงกลมที่มีขนาดแตกต่างกันคนละสามแผ่นค่ะ ขั้นที่สองนะคะให้นักเรียนสร้างมุมที่จุดศูนย์กลางให้มีขนาดเท่าใดก็ได้นะคะ ลงบนกระดาษเลย จากนั้นให้สร้างมุมในส่วนโค้งของวงกลมมาอย่างน้อยสามมุมนะคะ ซึ่งต้องเป็นมุมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันกับส่วนโค้งที่รองรับมุมที่จุดศูนย์กลางด้วยนะคะ และขั้นตอนที่สามนะคะ ให้นักเรียนตัดมุมที่จุดศูนย์กลางออกมานะคะ แล้วก็พับครึ่งมุมของ sector ที่ตัดได้นะคะ ดังภาพตัวอย่างนะคะและนำไปทาบกับมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่เราสร้างขึ้นนะคะ แล้วก็สังเกตผลที่ได้นะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ จะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีค่ะ
ขอให้นักเรียนกด pause เพื่อทดลองทำแล้วกด play เพื่อดูเฉลยครับ
คำถามท้ายกิจกรรมค่ะ จากการสร้างมุมที่จุดศูนย์กลางและมุมในส่วนโค้งของวงกลมเราทราบแล้วว่ามุมที่จุดศูนย์กลางและมุมในส่วนโค้งของวงกลมนั้น ต่างก็รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ คำถามที่หนึ่งนะคะ จากกระดาษรูปวงกลมของตนเอง เมื่อนำมุมที่พับครึ่งไปทาบกับมุมในส่วนโค้งของวงกลมแล้วนะคะ มุมทั้งสองนั้นจะทับกันสนิทหรือไม่ คำถามที่สองนะคะ ให้เขียนข้อความคาดการณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางกับขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะคะสำหรับคำถามท้ายกิจกรรม ขอให้ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะคะ
ขอให้นักเรียนกด pause เพื่อทดลองทำแล้วกด play เพื่อดูเฉลยครับ
เมื่อนักเรียนตอบคำถามเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูเฉลยคำถามกันนะคะ จากคำถามแรกนะคะ จากกระดาษรูปวงกลมของตนเอง เมื่อนำมุมที่พับครึ่งไปทาบกับมุมในส่วนโค้งของวงกลมแล้วนะคะ มุมทั้งสองก็จะทับกันได้สนิทหรือไม่ ก็จะพบว่าทับกันสนิทไหมคะนักเรียน ทับกันได้สนิทนะคะ และคำถามที่สองนะคะ ให้เขียนข้อความคาดการณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลาง กับขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะคะ ก็จะได้ข้อความคาดการณ์ดังนี้ค่ะ ก็คือในวงกลมเดียวกัน มุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็นสองเท่าของขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลม ที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะคะ หรืออาจจะเขียนได้เป็นในวงกลมเดียวกัน มุมในส่วนโค้งของวงกลมจะมีขนาดเป็นครึ่งหนึ่งของขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันค่ะ ทีนี้ความสัมพันธ์ของขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางกับขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันจากการทำกิจกรรมที่ผ่านมานะคะ เราอาจจะอธิบายได้ดังภาพต่อไปนี้นะคะ ก็คือมุมในส่วนโค้งของวงกลมนะคะ มีขนาดเป็น x องศา มุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน ก็จะมีขนาดเป็น สอง เอ็กซ์ องศานะคะ หรืออาจจะเขียนดังภาพต่อไปนี้ได้ค่ะ ซึ่งความสัมพันธ์ดังกล่าวนะคะ ก็เป็นไปตามทฤษฎีบทต่อไปนี้ค่ะ ในวงกลมวงเดียวกัน มุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็นสองเท่าของขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันค่ะ จากทฤษฎีบทข้างต้นนะคะ อาจจะกล่าวได้ว่ามุมในส่วนโค้งของวงกลมจะมีขนาดเป็นครึ่งหนึ่งของขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน ในการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางกับขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะคะ ในการพิสูจน์ทฤษฎีบทนี้นะคะ จากภาพนะคะเราก็จะกำหนดให้วงกลม O มีมุม เอ บี ซี นะคะ และก็มุม เอ โอ ซี นะคะ รองรับด้วยส่วนโค้ง เอ ซี นะคะ ซึ่งเป็นส่วนโค้งเดียวกัน เราต้องการพิสูจน์ว่ามุม เอ โอ ซี จะมีขนาดเป็นสองเท่าของมุม เอ บี ซี นะคะ ในการพิสูจน์ทฤษฎีบทนี้เราก็จะลากเส้นผ่านศูนย์กลาง บี ดี ก่อนนะคะ เนื่องจาก เอ โอ และ โอ บี เป็นส่วนของเส้นตรงที่ยาวเท่ากันนะคะ เพราะว่าเป็นรัศมีของวงกลมนั่นเองนะคะ จะได้ว่าสามเหลี่ยม เอ บี โอ ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ เนื่องจากเป็นสามเหลี่ยมที่มีความยาวเท่ากันสองด้านนะคะ ดังนั้นจะได้ว่ามุม โอ เอ บี นะคะ ก็คือมุมนี้กับมุม โอ บี เอ คือมุมนี้นะคะ จะมีขนาดเท่ากัน ถูกต้องไหมคะ เนื่องจากเป็นมุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ก็จำเป็นต้องมีขนาดเท่ากัน ทีนี้เนื่องจากว่ามุม ดี โอ เอ คือมุมนี้นะคะ อาจจะเขียนได้อีกรูปหนึ่งนะคะ ก็คือมุม โอ เอ บี บวกกับมุม โอ บี เอ นะคะ เนื่องจากขนาดของมุมภายนอกของรูปสามเหลี่ยมจะเท่ากับผลบวกของขนาดของมุมภายในที่ไม่ใช่มุมประชิดของมุมภายนอกนั้นนะคะ จะได้ว่ามุม ดี โอ เอ ก็จะเป็นสองเท่าของมุม โอ บี เอ ค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามุม โอ บี เอ กับมุม โอ เอ บี เป็นมุมที่มีขนาดเท่ากันนะคะ ภาพทางสามเหลี่ยมทางด้านขวานะคะ สามเหลี่ยม บี โอ ซี ก็ทำเช่นเดียวกันเลยค่ะ เราจะพิสูจน์ได้ในทำนองเดียวกัน จะได้ว่ามุม ดี โอ ซี นี้นะคะ ก็จะมีขนาดเท่ากับสองเท่าของมุม โอ บี ซี นะคะ ก็จะได้ว่ามุม ดี โอ เอ บวกกับมุม ดี โอ ซี นะคะ ก็คือมุมนี้นะคะ จะเท่ากับสองเท่าของ โอ บี เอ บวกกับสองเท่าของ โอ บี ซี นะคะ ซึ่งเป็นสมบัติของการเท่ากันนะคะ ดังนั้นจะได้ว่ามุม เอ โอ ซี ก็เลยเป็นสองเท่าของมุม เอ บี ซี ค่ะ มุมนี้ก็เลยเป็นสองเท่าของมุม เอ บี ซี นั่นเองนะคะ เรามาดูกิจกรรมชวนคิดกันนะคะ ในการพิสูจน์ทฤษฎีบทข้างต้นนะคะ หากเรากำหนดมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลม O และมุมในส่วนโค้งของวงกลมเนี่ย เป็นดังภาพต่อไปนี้ นักเรียนคิดว่าทฤษฎีบทยังคงเป็นจริงหรือไม่นะคะ หากเป็นจริงเราจะมีวิธีการพิสูจน์อย่างไร สำหรับกิจกรรมชวนคิดนี้นะคะ น่าจะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีค่ะ ในการพิสูจน์ทั้งสองภาพนะคะ
ขอให้นักเรียนกด pause เพื่อทดลองทำแล้วกด play เพื่อดูเฉลยครับ
เรามาดูเฉลยกิจกรรมชวนคิดนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ ก็ภาพที่หนึ่งก็จะเป็นจริงนะคะ มีวิธีการพิสูจน์ได้ดังนี้นะคะ ก็จะกำหนดให้วงกลม O มีมุม เอ บี ซี และมุม เอ โอ ซี นะคะ รองรับด้วยส่วนโค้ง เอ ซี เดียวกันนะคะ ต้องการพิสูจน์ว่ามุม เอ โอ ซี จะเท่ากับ สอง เท่าของมุม เอ บี ซี นะคะ พิสูจน์โดยการลากเส้นผ่านศูนย์กลาง บี ดี เช่นเดิมนะคะ เนื่องจาก เอ โอ และ โอ บี นะคะ เอ โอ และ โอ บี เป็นรัศมีของวงกลมเดียวกันนะคะ ก็จะต้องมีขนาดหรือมีความยาวเท่ากันนะคะ จะได้ว่าสามเหลี่ยม เอ บี โอ ก็เลยเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองนะคะ เพราะว่านิยามของสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือถ้ามีด้านยาวเท่ากันสองด้านแล้วสามเหลี่ยมรูปนั้นก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว จะทำให้ได้ว่ามุม โอ เอ บี นะคะ ก็คือมุมนี้ก็จะมีขนาดเท่ากับมุม โอ บี เอ นะคะ เพราะว่าเป็นมุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ จะต้องมีขนาดเท่ากัน และเนื่องจากมุม ดี โอ เอ นะคะ มีขนาดเท่ากับมุม โอ เอ บี บวกกับมุม โอ บี เอ นะคะ ซึ่งเหตุผลก็คืออะไรคะนักเรียน ขนาดของมุมภายนอกของรูปสามเหลี่ยมจะมีขนาดเท่ากับผลบวกของขนาดของมุมภายในที่ไม่ใช่มุมประชิดของมุมภายนอกนั้นนะคะ ซึ่งก็จะได้ว่ามุม ดี โอ เอ จึงมีขนาดเป็นสองเท่าของมุม โอ บี เอ ค่ะ เพราะว่ามุม โอ เอ บี มีขนาดเท่ากับมุม โอ บี เอ นะคะ ในทำนองเดียวกันจะได้ว่ามุม ดี โอ ซี นะคะ ก็จะมีขนาดเป็นสองเท่าของมุม โอ บี ซี ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะได้มุม ดี โอ ซี ลบด้วยมุม ดี โอ เอ นะคะ มีขนาดเป็นสองเท่าของมุม โอ บี ซี ลบด้วยสองเท่าของมุม โอ บี เอ ค่ะ ซึ่งเหตุผลก็คือสมบัติของการเท่ากันนั่นเองนะคะ ดังนั้นมุม เอ โอ ซี ก็เลยมีขนาดเท่ากับสองเท่าของมุม โอ บี ซี ลบด้วยมุม โอ บี เอ นะคะ หรือเท่ากับสองเท่าของมุม เอ บี ซี ค่ะ คราวนี้เรามาดูเฉลยชวนคิดรูปที่สองกันบ้างนะคะ กำหนดให้วงกลม O มี A มุม เอ บี ซี และมีมุมกลับ เอ โอ ซี นะคะ รองรับด้วยส่วนโค้งใหญ่ เอ ซี เดียวกันนะคะ คือมีมุมนี้นะคะกับมุมนี้นะคะ รองรับด้วยส่วนโค้งนิดใหญ่ เอ ซี เดียวกันเลยนะคะ ต้องการพิสูจน์ว่ามุมกลับ เอ โอ ซี เป็นสองเท่าของมุม เอ บี ซี นะคะ วิธีการพิสูจน์จะลากเส้นผ่านศูนย์กลาง บี ดี นะคะ เนื่องจาก โอ เอ และ โอ บี สองเส้นนี้นะคะ เป็นส่วนของเส้นตรงที่มีความยาวเท่ากัน เพราะว่าเป็นรัศมีของวงกลมเดียวกันค่ะ จะได้ว่าสามเหลี่ยม เอ โอ บี หรือ เอ บี โอ นะคะ ก็เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ เพราะว่ามีความยาวเท่ากันสองด้านแล้วนะคะ บทนิยามของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว จะทำให้ได้ว่ามุม โอ เอ บี ก็คือมุมนี้นะคะ จะมีขนาดเท่ากับมุม โอ บี เอ ก็คือมุมนี้นะคะ ขนาดเท่ากัน เพราะว่าเป็นมุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วจึงมีขนาดเท่ากันนะคะ และจากมุม ดี โอ เอ นะคะ มีขนาดเท่ากับมุม โอ เอ บี บวกกับมุม โอ บี เอ นะคะ เพราะว่า ขนาดของมุมภายนอกของรูปสามเหลี่ยมจะเท่ากับผลบวกของขนาดของมุมภายในที่ไม่ใช่มุมประชิดของมุมภายนอกนั้นค่ะ ซึ่งก็จะได้ว่ามุม ดี โอ เอ จะเท่ากับ สอง เท่าของมุม โอ บี เอ ค่ะ เนื่องจากมุม โอ เอ บี มีขนาดเท่ากับมุม โอ บี เอ นั่นเองค่ะนักเรียน ในทำนองเดียวกันเราก็จะได้ว่ามุม ดี โอ ซี เลยมีขนาดเป็น สอง เท่าของมุม โอ บี ซี นะคะ จะได้ว่า มุม ดี โอ ซี บวกกับมุม ดี โอ เอ ก็เลยเป็น สอง เท่าของมุม โอ บี ซี บวกด้วย สอง เท่าของมุม โอ บี เอ ค่ะ สมบัติของการเท่ากันนั่นเองค่ะ มุมกลับ เอ โอ ซี ก็เลยมีขนาดเท่ากับมุม ดี โอ ซี บวกกับมุม ดี โอ เอ ค่ะ ดังนั้นมุมกลับ เอ โอ ซี จึงมีขนาดเท่ากับ สอง เท่าของมุม โอ บี ซี บวกกับมุม โอ บี เอ หรืออาจเขียนเป็น สอง เท่าของมุม เอ บี ซี นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันบ้างนะคะ จากรูป เอ บี ซี ดี เป็นจุดบนวงกลม O นะคะ มุม โอ บี ซี มีขนาด เจ็ดสิบสอง องศานะคะ ก็คือมุมนี้กำหนดให้มีขนาด เจ็ดสิบสอง องศา ถามว่าผลบวกของมุม บี เอ ซี คือมุมนี้ กับมุม บี ดี ซี เท่ากับเท่าไหร่นะคะ อ่ะ เรามาพิจารณากันก่อนเนาะ นักเรียนลองดูรูปสามเหลี่ยม โอ บี ซี ดูนะคะ ว่ารูปสามเหลี่ยม โอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด สามเหลี่ยม โอ บี ซี ก็จะมี โอ บี กับ โอ ซี เป็นรัศมีของวงกลมเดียวกัน ก็ต้องมีความยาวเท่ากันใช่ไหมคะ ดังนั้นสามเหลี่ยม โอ บี ซี จึงเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วถูกต้องไหมคะ ดังนั้นจะได้ว่ามุม โอ บี ซี ก็จะมีขนาดเท่ากับมุม โอ ซี บี ค่ะ ก็จะมีขนาด เจ็ดสิบสอง องศาเช่นเดียวกันนะคะ คราวนี้เราจะสามารถหามุมนี้ได้ไหม เราจะสามารถหามุมนี้ได้แล้วเนอะ เราก็ใช้ทฤษฎีบทที่บอกว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมจะรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ก็จะได้ว่ามุม บี โอ ซี กลางเท่าไหร่คะ สามสิบหก องศาถูกต้องไหมคะ มุมนี้มีขนาด สามสิบหก องศานะคะ อ่า จากนั้นเรามีทฤษฎีบทเกี่ยวกับมุมที่จุดศูนย์กลางไปแล้วนะคะ กับมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน นักเรียนสังเกตนะคะว่าส่วนโค้ง บี ซี นี้เป็นส่วนโค้งที่รองรับมุม บี เอ ซี และมุม บี ดี ซี แล้วก็รองรับมุมที่จุดศูนย์กลาง บี โอ ซี ด้วยใช่ไหมคะ ดังนั้นเรามีทฤษฎีบทแล้วเราก็จะได้ว่ามุม บี เอ ซี ต้องมีขนาดเป็นครึ่งหนึ่งของมุม บี โอ ซี ใช่ไหมคะ ดังนั้นจึงมีขนาด สิบแปด องศาค่ะ มุม บี ดี ซี ล่ะคะ จะมีขนาดเท่าไหร่เอ่ย ก็จะมีขนาด สิบแปด องศาเช่นเดียวกัน ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราจะได้ว่าผลบวกของมุม บี เอ ซี และมุม บี ดี ซี ก็จะเท่ากับ สามสิบหก องศานั่นเองค่ะ เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ จากวงกลม O ที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะคะ ให้นักเรียนหาว่า x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดนี้นะคะ ขอให้ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะคะ
ขอให้นักเรียนกด pause เพื่อทดลองทำแล้วกด play เพื่อดูเฉลยครับ
ถ้าใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ จากวงกลม O ที่กำหนดให้นะคะ เราจะหาค่า x กันนะคะ ทำข้อที่หนึ่งกันก่อนนะคะ ถ้าครูทำการลากเส้น บี โอ เพิ่มนะคะ แล้วก็ลากเส้น เอ โอ เพิ่มนะคะ ก็จะเกิดมุมที่จุดศูนย์กลางนะคะ ที่รองรับด้วยส่วนโค้ง บี เอ เนอะ และส่วนโค้ง บี เอ นี้ก็จะรองรับมุม บี อี เอ ด้วยนะคะ แล้วก็รองรับมุม บี ซี เอ ด้วยนะคะ อ่า นักเรียนเห็นอะไรหรือยัง มุมที่จุดศูนย์กลางนี้จะมีขนาดเป็นสองเท่าใช่ไหมคะ ดังนั้นมุม บี โอ เอ จะมีขนาดเป็นสองเท่าของมุม บี ซี เอ นะคะ จึงมีขนาด ห้าสิบ องศาค่ะ อ่า จากนั้นมุม บี อี เอ ก็จะมีขนาดเป็นครึ่งหนึ่งของมุม บี โอ เอ ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นมุมนี้นะคะ มุม x ของเราเนี่ยก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้า องศาค่ะ ถูกต้องกันทุกคนไหมคะ คราวนี้เรามาดูข้อที่สองกันบ้างนะคะ เราจะหาขนาดของ x เหมือนเดิมนะคะ ว่าค่า x มีค่าเท่าไหร่นะคะ จากข้อที่หนึ่งนักเรียนลองสังเกตเนาะว่า ถ้าเราทำการลากมุมที่จุดศูนย์กลางเพิ่มนะคะ ก็จะพบว่ามุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะคะ ก็จะมีขนาดเท่ากันด้วยนะคะ อย่างเช่นจากภาพที่หนึ่งนะคะ จากข้อที่หนึ่งก็จะพบว่ามุมนี้นะคะ บี ซี เอ กับมุม บี อี เอ ก็จะมีขนาดเท่ากัน เพราะเป็นมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนั่นเองนะคะ คราวนี้เราก็จะเอาข้อสังเกตนะคะ มาใช้กับข้อที่สองดูก็ได้นะคะ คราวนี้เรามาดูเฉลยข้อที่สองกันค่ะ เนื่องจาก เนื่องจากมุม เค เอ็น เอ็ม นะคะ รองรับด้วยส่วนโค้ง เค เอ็ม นะคะ แล้วก็ มุม เค เจ เอ็ม ก็รองรับด้วยส่วนโค้ง เค เอ็ม เท่ากันนะคะ ดังนั้นจะได้ว่ามุมนี้มีขนาดเท่ากับ ยี่สิบห้า องศาด้วย เพราะว่าเป็นมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะสามารถหาขนาดของ x ได้แล้วเนาะ ว่า x ของเราก็จะเท่ากับ ห้าสิบ บวกด้วย ยี่สิบห้า องศา ซึ่งก็คือ เจ็ดสิบห้า องศานั่นเองนะคะ เนื่องจาก มันเป็นมุมภายนอกของรูปสามเหลี่ยม เจ เค แอล นะคะ มุมภายนอกจะเท่ากับผลบวกของมุมภายในที่ไม่ใช่มุมประชิดของสามเหลี่ยมนั้นนะคะ จะได้ x เท่ากับ เจ็ดสิบห้า องศาค่ะ คราวนี้เรามาดูข้อที่สามกันบ้างนะคะ จะหาว่า x มีค่าเท่าไหร่ เนื่องจากกำหนดครูกำหนดให้มุมนี้ชื่อ A นะคะ มุมนี้ชื่อ B และมุมนี้ชื่อ C นะคะอ่ะเนื่องจากมุม เอ โอ บี เนี่ยกลาง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะคะ ดังนั้นมุมกลับ เอ โอ บี จะกลางกี่องศาคะนักเรียน ต้องยกลางเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ องศาถูกต้องไหมคะ อ่ะมุมกลับ เอ โอ บี เป็นมุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้งใหญ่ และมุม เอ ซี บี ก็เป็นมุมที่รองรับด้วยส่วนโค้งใหญ่ เอ บี เช่นเดียวกันนะคะ ทฤษฎีบทที่เราเรียนกันมาสักครู่ก็คือมุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็นสองเท่าของมุมในส่วนโค้งนะคะ ดังนั้น x มีขนาดเท่าไหร่เอ่ย ก็จะได้ว่า x ของเรามีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ถูกต้องไหมคะ จะมีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา คือเป็นครึ่งหนึ่งของมุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนั่นเองค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็คือทฤษฎีบท ที่ว่าในวงกลมวงเดียวกัน มุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็นสองเท่าของขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันค่ะ ในตอนต่อไปนะคะ นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับมุมในส่วนโค้งของวงกลม และส่วนโค้งที่รองรับมุมค่ะ ในวันนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ